ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาหอดสุดท้ายหมดแล้วเนาะ
อันตอนนี้เย็นแล้วได้จ้ะ
ครับผม
เอาเอามาเปลี่ยนกันเลยอันเย็น
มีแล้ว
หลอดนี่เรา
ไปเสียไปใส่พวกทำไมเนี่ยมันหลอดมันเสีย
หลอดมันเสียมา
ประเทศเราเอินหลอดประเทศดูดเนี่ย แต่ว่าประเทศไทยเอินหยังวะ
เออหยัง
ประเทศไทยเอินหลอดดูด
แต่ว่าประเทศ
ประเทศเราเอินหลอดประเทศดูด
โอ้หลอดบ้านเรือ หลอดหลอดดู
ประเทศไทยเอิญหลอดเมื่อเมื่อแหลก
เออหมาแต่ละมันหอนเป็น ลงน้ำ
มาเถอะเว้ย เว้ยประกันมาเถอะ แม่งสาวกูมองว่าหรอก ไหนล่ะ